สวัสดีค่ะ ต้นไม้ประทับจิตมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ จิตใสนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาที่สวนนะคะ แล้วก็มาชมนะคะว่าต้นไม้ฟอกอากาศมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราไปชมกันเลยนะคะอ่ะ ต้นแรกนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะอ่าต้นภูทองนะคะ ภูด่างภูทองนะคะ ก็ยังเป็นไม้โบราณที่ยังได้รับความนิยมนะคะ ซึ่งสามารถปลูกได้ทั้งแบบแช่น้ำแล้วก็ปลูกในดินนะคะ ดูแลง่ายนะคะ มีความสวยงามในตัวเองนะคะอ่ะต้นภูทองนะคะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะอ่าที่ยังได้รับความนิยมนะคะ อ่าต้นที่สอง อ่ามีความด่างและมีเสน่ห์ในตัวเอง นั่นก็คือนะคะ ต้นภูงาช้างนะคะ ภูงาช้างนะคะ จะมีใบสีเขียวแซมกับใบสีขาวอ่ามีความสวยงามนะคะ ภูงาช้างนะคะ ดูแลง่ายเหมือนกันนะคะ อ่าของมันต้องมีนะคะ บอกเลยนะคะอ่าต้นต่อมาอ่ากำลัง ฮิตกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็คือภูหินอ่อนนะคะ จะมีความ เขาเรียกว่าสีขาวผสมสีเขียวแซมๆนะคะ หรือบางใบก็จะเป็นสีขาวเลยนะคะอ่าขาวเยอะกว่านะคะอันนี้ภูราชินีหินอ่อนนะคะ ราชินีหินอ่อน ต้องหามาปลูกกันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ก็จะหาง่ายนะคะอ่ะ ต้นต่อมายังเป็นตระกูลภูนะคะ นั่นก็คือภูบาซิลนะคะ นี่ภูบาซิลอ่า อันนี้จุดสีขาวๆไม่ใช่เขาด่างนะคะ อันนี้เป็นยากันแมลงเนาะ กันแมลงกันหนอนเงี้ยนะคะ กัดกินใบเขานะคะ ภูหิน อันนี้เรียกว่าภูบาซิลนะคะ จะมีใบสีเขียวแล้วก็ตรงกลางจะออกสี เหลืองคล้ายๆใบโพนะคะ อันนี้ เรียกว่าภูบาซิลนะคะ อันนี้จะเลื้อยเลื้อยง่ายนะคะอ่ะ จะกิ่งยาวไวมากภูบาซิลนะคะ อ่ะอยู่ในกระถางหกนิ้วมีความสวยมากนะคะภูบาซิล ต้นต่อมาก็จะเป็นตระกูลลิ้นมังกรนะ ลิ้นมังกร อันนี้ลิ้นมังกรแคะนะคะ เขาจะไม่สูงมากนะคะอ่ะก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึง แต่จะเป็นแตกใบเพิ่มแล้วก็แตกหน่อนะคะ อันนี้ก็คือ ลิ้นมังกรแคะนะคะอ่ะมีความสวยนะคะ สีเหลืองผสมกับสีเขียวอ่อนสามารถปลูกในแก้วหรือในภาชนะที่ไม่เจาะรูได้ปลูกแบบแช่น้ำก็ได้นะ อันนี้ลิ้นมังกรแคะ ต้นต่อมาเป็นลิ้นมังกรเหมือนกันนะคะ แต่เป็นลิ้นมังกรดาบพระอินทร์ก็จะสูงนะคะ จะมีความสูงกว่า สามารถจะสังเกตเห็นตามออฟฟงออฟฟิศ ก็จะปลูกตามรั้วหรือใส่กระถางสวยๆนะคะ อันนี้พอปลูกถ้าเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วโรยหินเขาจะสวยมาก อันนี้นะคะก็คือ ลิ้นมังกรดาบพระอินทร์สามารถปลูกแบบแช่น้ำได้นะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำใบหรือแตกหน่อนะคะ อันนี้สามารถตัดตัดใบนะคะ ไปแช่ในแจกันได้นะคะ อ่า แช่ในน้ำได้ ดูแลง่ายมากนะคะ จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สี สีเขียวขอบเหลืองนะคะ จะได้รับความนิยมมากนะคะ อันนี้ก็คือลิ้นมังกรนะคะ ต้นต่อมา อ่า ยังเป็นทั้งเขาเรียกว่าสมุนใช้เป็นสมุนไพรก็ได้ อันนี้ใครมีไหม ว่านหางจระเข้นะคะ อ่า สามารถเป็นสมุนไพรได้นะคะ เวลาน้ำร้อนลวกหรือโดนอะไรร้อนๆ โดนผิวเราก็สามารถนำมา ทาได้นะคะ อะโลหรืออะโลเวล่านี่แหละค่ะ สามารถที่จะไปปลูกในห้องนอนได้นะคะ ต้นนี้ช่วยฟอกอากาศนะ แล้วเขาก็จะ แตกหน่อไวมากนะคะ อันนี้ตอนแรกปลูกแค่ต้นเดียว อันนี้แตกหน่อเพิ่มมากเลยนะคะ อันนี้ว่านงาช้าง เอ้ย ไม่ใช่ ว่านหางจระเข้นะคะ ขออภัย คิดว่าทุกคนต้องมีนะ ต้องหามาปลูกสักต้นนะ ต้นต่อมา อันนี้ เรียกว่า ว่านงาช้างนะคะ แต่พอดีเขาโดนแดด อันนี้โดนแดดก็เลยไหม้ไป แต่เขาจะแตกหน่อใหม่นะเนี่ยค่ะ หน่อของเขา หาหน่อเล็กๆมาปลูกก็ได้ เดี๋ยวเขาก็โตนะคะ อันนี้ว่านงาช้างช่วยฟอกอากาศนะคะ ปลูกในห้องนอนได้นะคะอันนี้ว่านงาช้าง แยกหน่อปลูกได้นะคะ แตกหน่อไวมากนะ ชอบร่มลำไร แต่ไม่ชอบแดดจัดนะ ต้นต่อมาเป็นต้นอะไร ยังได้รับความนิยมเหมือนกันนะ อ่า อันนี้เรียกว่า ใบ อะไรนะ เอาจำชื่อไม่ได้ทำไงอะ นึกแป๊บ อุ้ยทำไงอะ เราจำชื่อไม่ได้ ขอไปนึกชื่อแป๊บนะ ผ่าน ขอผ่านไปก่อนนะคะ อันนี้ ต้นต่อมา ต้นกวักมรกตนะคะ เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศ แล้วก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ยิ่งถ้ามีความด่างบอกเลยว่า ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ อันนี้กวักมรกตนะคะ เสริมดวงแล้วก็ช่วยฟอกอากาศด้วยนะคะ อันนี้ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งหรือเอาใบไปปักชำนะคะ แต่อย่างต้นนี้ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะ ก็เลยจะมีต้นเล็กเยอะมาก กวักมรกตนะคะ อันนี้ ต้นต่อมาเป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะ เมื่อ เป็นที่นิยมเราก็ต้องมีนะ นี่เลย ต้นซานาดู อ่า ซานาดูนะคะ อันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะ เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ทนมากนะ ซานาดู อ่า ซานาดู ใบจะยังไม่แฉกมาก เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่นะคะ ซานาดูนะคะ บอกเลยว่าต้องหามาปลูกนะ ซานาดู ที่ขาดไม่ได้นะคะ นางเอกของเรานะคะ นี่เลย ใบเป็นแฉกแฉกรู้หรือยัง มอนสเตล่านะคะ มอนสเตล่า แค่ใบก็มีความสวยมาก กระถางจะใหญ่มากอ่ะ อันนี้เป็นกระถางไซส์สิบเอ็ดนิ้ว เอียงๆหน่อย อ่า อันนี้มอนสเตล่านะคะ ก็คือเวลาเขายิ่งโตใบจะยิ่งแฉกนะคะ ยิ่งแตกใบใหม่ใบก็จะแฉกขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ถ้าต้นเล็กก็จะเป็นใบใบประมาณนี้อยู่ แต่เลี้ยงไม่นานใบก็จะแฉกนะคะ อันนี้เรียกว่า ต้นมอนสเตล่านะคะ บอกเลยว่าต้องมีนะ ดูแลง่ายนะคะ เอาไปตั้งไว้แล้วสวยมาก อันนี้ใบแฉกมีความ เขาเรียกว่ามีเสน่ห์จริงๆนะคะ ต้นสุดท้ายมาต่อกัน อ่า กับใบขี้ปลาวาฬนะคะ ขี้ปลาวาฬ อ่า อันนี้ก็คือขี้ปลาวาฬ เป็นไม้โชว์ใบนะคะ นี่สามารถแตกหน่อได้อีกนะคะ หรือไม่ก็ตัดใบไปชำแล้วเขาก็จะขึ้นต้นใหม่ อ่า นี่แหละค่ะวันนี้นะคะ ก็ สิบสอง ต้นไม้ช่วยฟอกอากาศนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมความมงคลได้นะคะ บอกเลยว่าต้องมีนะคะ รีบหาปรับปลูกกันเลยนะ ดูแลง่ายชอบร่มรำไรนะคะ อย่างนี้นะคะ ที่เป็นกระถางสีส้มนะคะ จิตเองก็ กำลังทดลอง ขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์เจ้า ขยายพันธุ์ต้น ภูงาช้างอ่า ซึ่งขยายพันธุ์ง่ายมาก เดี๋ยวรอแตกพุ่มแล้วเขาก็จะสวย เดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำวิธีขยายพันธุ์นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ